สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน mapping เครื่อง IPLAY นะครับผม เพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านได้เครื่องไปแล้ว ยังไม่รู้วิธีการ mapping นะครับ วิธีการ mapping นะครับผมให้เราเข้าไปที่เกมเกมหนึ่งที่ ปุ่มกดใช้ไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวลองดูนะครับ ตอนนี้ปุ่มมันใช้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ mapping นะครับ วิธีการ mapping นะครับให้กดปุ่มขวาล่างตัวนี้ค้างไว้นะครับผม มันจะมีกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมากรอบหนึ่งนะครับ RS ก็คือ analog ขวานะครับ LS ก็คือ analog ซ้ายนะครับส่วนตัวนี้ก็คือ ให้เรา กดปุ่มอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะเลือกพอเราเลือกแล้วก็ วางตำแหน่งที่เราต้องการจะ mapping นะครับ ลากมานะครับ เสร็จแล้วให้ กดปุ่ม back เพื่อ save นะครับผม มันก็จะ mapping ให้เลยนะครับ เนี่ยครับง่ายมากเลยนะครับวิธี mapping ปุ่ม นะครับผม ทำแค่ครั้งเดียวนะครับก็จะ mapping ได้ตลอดสำหรับเกมเกมหนึ่งเลยนะครับ โอเคนะครับผมขอบคุณนะครับ